สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับกลับสู่ Easy and Simple English นะครับผม วันนี้อยู่กับผมเช่นเคยนะครับ Tutor Word นะครับผม อันนี้เป็นหัวข้อที่มีหลาย ๆ คนถามเข้ามานะครับว่า will กับ would ใช้ยังไง ไปลองดูกันเลยครับ มาลองดูกันนะครับว่า will กับ would เนี่ยมันใช้ยังไงนะครับผม ก็หลายๆคนเนี่ยมักจะสงสัยด้วยความที่ will ก็แปลว่าจะ would ก็แปลว่าจะใช่ไหมครับผม หลายๆคนอาจจะคิด would เป็นอดีตของ will อ่ามันก็มีส่วนถูกส่วนผิดนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาไขข้อข้องใจตรงนี้กันนะครับว่าสรุปแล้ว will กับ would เนี่ยมันต่างกันยังไง มันใช้ยังไง ไปลองดูกันเลยนะครับ แต่ก่อนจะไปดูเช่นเคยนะครับ อย่าลืมกด like กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับ จะได้ไม่พลาดวิดีโอดีๆแบบนี้ที่ผมจะเอามาฝากให้ทุกสัปดาห์เลยนะครับ ไปลองดูกัน will นะครับผมก็แน่นอน will เนี่ยเป็นการพูดถึงสิ่งที่มันเป็นอนาคตนะครับ สิ่งที่จะตามหลัง will นะก็คือกริยาครับผม ซึ่งกริยาที่จะตามหลังมาเนี่ยจะต้องอยู่ในรูปของ infinitive inf ที่ผมเขียนมาตรงนี้ก็คือ infinitive นั่นเอง ก็คืออยู่ดีๆเราจะพูดคำว่า will เฉยๆไม่ได้ เราจะต้องมีกริยามาตามหลังมัน และกริยาที่ตามหลังมันก็คือกริยาที่เป็น infinitive infinitive หมายความว่าไงเอ่ย infinitive มีความหมายว่าเป็นกริยาที่ไม่ผันไม่เปลี่ยนแปลง พูดง่ายๆก็คือมันไม่เติม s ไม่เติม es ไม่เติม ing ไม่เติม ed ไม่เปลี่ยนรูป ไม่มีการทำอะไรใดๆทั้งสิ้นกับตัวกริยาตัวนี้นะครับผม กริยาก็คือคำที่ใช้แสดงการกระทำใช่ไหม เวลาเราจะใช้ will เราจะต้องมีสิ่งที่แสดงการกระทำต่อท้ายมัน แต่สิ่งนั้นจะต้องไม่ผันไม่เปลี่ยนแปลงนั่นเอง โอเค ไปลองดูเงื่อนไขของมันนะครับว่าเวลาเราจะใช้งานมันเนี่ยเราต้องนึกถึงเงื่อนไขอะไรบ้าง อันดับที่หนึ่งนะครับก็คือนึกถึงเงื่อนไขที่เป็นอนาคตก็คือเมื่อใดก็ตามที่เราพูดถึงเหตุการณ์ที่มันเป็นอนาคตเนี่ยเราใช้ will บวกกับ verb infinitive ได้ แน่นอนว่าอย่าลืมนะมันต้องมีประธานขึ้นมาด้านหน้าของมันด้วยนะครับผมถ้าเราเป็นประโยคบอกเล่าอย่างนี้ ก็อย่างเช่นโครงสร้างของประโยคที่เป็นอนาคตก็จะเป็นประธานบวก will แล้วก็บวกกริยาที่ไม่ผันไม่เปลี่ยนแปลงรูปเนาะอันนี้อันที่หนึ่งอันที่สองนะครับผมเวลาเราจะเสนอที่จะช่วยเหลือใคร หรือเราจะขอให้ใครช่วยนะครับก็สามารถใช้ will ได้ อ่าซึ่งอันนี้จะสุภาพน้อยกว่าคำว่า would นะ แต่เดี๋ยวเราจะดูในรายละเอียดตรงนี้เพิ่มเติมอีกที อันนี้พูดเพิ่มเติมไว้ก่อน อันถัดมานะครับผมก็คือเราใช้เพื่อเราจะสัญญาเหมือนแบบเราสัญญาว่าเราจะทำแบบนี้ให้อะไรเงี้ยเราก็ใช้แบบนี้ได้ หรือเราพูดถึงการคาดการณ์ครับผมก็คือเราคาดว่ามันจะเป็นแบบนั้นมันจะเป็นแบบนี้ใช่ไหมครับ ส่วนถัดมาก็คือเป็นประโยคเงื่อนไขแบบที่หนึ่งหรือเราเรียกกันว่า if clause แบบที่หนึ่งนั่นเองนะครับอ่านี่คือสี่สถานการณ์ที่เราใช้งานได้ แต่เราจะไปลองดูแต่ละสถานการณ์แต่ละเงื่อนไขนะครับ พร้อมทำตัวอย่างประโยคนะครับ เพราะฉะนั้นใครพร้อมแล้วไปดูกันเลย อันที่หนึ่งนะครับผมเราใช้ will เพื่อพูดถึงอนาคตอย่างที่บอกไปเมื่อกี้เนาะ ตัวอย่างที่หนึ่งนะครับ อย่างเช่นเราบอกว่า I will be thirty next year I will be thirty next year ก็คือปีหน้าเนี่ยผมจะอายุ สามสิบ แล้วนะพูดถึงอนาคตใช่ไหมครับผม ต่อมา Joe will be late Joe will be late Joe เนี่ยจะมาสายใช่ไหมครับผมก็เป็นอนาคตเหมือนเดิมเลย ตรงนี้ใช้ will be เนื่องจากว่าเราต้องการจะพูดถึงกริยาที่เป็น verb to be ใช่ไหมครับผม ซึ่งปกติ verb to be ในช่องหนึ่งจะเป็น is am are แต่ว่าอย่างที่เราคุยกันเมื่อกี้คือ will จะบวกกริยาที่ไม่ผันไม่เปลี่ยนแปลง จากที่มันควรจะเป็น is am are ถ้าเป็นประโยคปัจจุบัน ด้วยความที่อันนี้เป็นอนาคตวางหลัง will มันก็เลยถูกบังคับว่าต้องเป็น be นั่นเองอ่ะถ้าลองเทียบประโยค สอง ประโยคนี้นะครับ อย่างเช่นสมมุติผมบอกว่า I am thirty years old I am thirty years old ก็คือผมบอกว่าปัจจุบันใช่ไหม I am เป็นปัจจุบันผมอายุ สามสิบ แต่ว่าที่ที่เนี้ยผมพูดถึงอนาคต ผมก็เลยต้องเอา will เข้ามาใช้ I will หลังจากนั้นสิ่งที่ตามหลัง will คือกริยาที่เป็นไง ไม่ผันไม่เปลี่ยนแปลง เพราะฉะนั้นมันก็เลยเป็น will be เอ่อ verb to be เนี่ยต้นกำเนิดของมันนะมันคือคำว่า be นั่นเอง ก่อนที่มันจะผันเป็น is am are เป็น was were เป็น been ใช่ไหมต้นกำเนิดของมันหรือรูปแรกของมันเนี่ยก่อนที่มันจะผันเลยเนี่ยมันคือ be มันก็เลยกลายเป็น I will be thirty next year Joe will be late แล้วจำเป็นเสมอไหมว่า will จะต้องตามด้วย be เท่านั้นไม่จำเป็นครับผม มันเอากริยาอะไรมาใส่ก็ได้ เพราะฉะนั้นต้องดูว่าสิ่งสถานการณ์ที่เราสื่อถึงอนาคตเนี่ยมันคืออันไหน อย่างเช่นประโยคที่ สาม We'll see you tomorrow We'll see you tomorrow ก็เดี๋ยวเราจะเจอกันพรุ่งนี้นะ อะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับผม ก็พวกเราจะไปเจอคุณพรุ่งนี้ใช่ไหมคำว่า will อันนี้เราเขียนแบบลดรูปก็เลยเหลือแต่ apostrophe แล้วก็เป็น l สองตัวเนาะ apostrophe double l อย่างนี้ หลังจากนั้นด้วยความที่เราจะบอกว่าเจอ เราก็เอาคำว่า see มาใช้ครับ ไม่ได้เอา be มาใช้ We'll see you tomorrow แล้วพวกเราจะเจอคุณนะพรุ่งนี้อะไรประมาณนี้ได้ ในกรณีที่ไปปฏิเสธก็ไม่ยากเลยครับ เอา not ไปวางหลังคำว่า will คั่นระหว่าง will กับกริยา อย่างเช่น ฉันจะทำมันแล้วก็บอก I will do it ใช่ปะอันนี้ปกติ I will do it ถ้าจะไม่ทำก็ I will not do it I will not do it ก็เอา not ไปวางหลังคำว่า will แบบนี้นะครับผม คั่นกลางระหว่าง will กับ do ใช่ไหมเอ๊ะเหมือนเดิมเลย กริยาก็ยังไม่ต้องผันเหมือนเดิมนะครับ เนื่องจากยังคงวางหลัง will อยู่ ก็ do เหมือนเดิม I will not do it ถัดมา I won't say anything I won't say anything ผมเนี่ยจะไม่พูดอะไรเลยใช่ไหมครับ ผมจะไม่เล่าเรื่องนี้ ผมจะไม่พูดให้ใครฟัง อันนี้จาก will not เราก็ย่อเป็นคำว่า won't ได้นะครับผมอ่า will not ย่อเป็น won't นะ จาก I will not say anything ก็ I won't say anything แบบนี้ได้นะครับ ถัดมา he won't go alone he won't go alone เขาจะไม่ไปคนเดียว ประมาณนี้ได้นะครับ โอเค สำหรับใครที่งงนะครับ ผมสามารถที่จะย้อนวิดีโอกลับไปนะครับ แล้วลองดูตรงนี้อีกสักรอบหนึ่งนะครับผม ถ้าหากว่าใครดูแล้วเข้าใจไปดูสไลด์ถัดไปกันได้เลย ในกรณีที่สองของการใช้ will นะครับผม มันเป็นการพูดถึงอนาคตที่ไม่ได้เกิดจากการวางแผน คือเราไม่ได้ตั้งใจจะทำแบบนี้อยู่แล้วอะ แต่เมื่อมันมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นแล้วเราตอบไปอย่างธรรมชาติกับสถานการณ์นั้น มันเป็น ปฏิกิริยาของเราต่อสถานการณ์นั้นๆ อ่าอย่างเช่นตัวอย่างประโยคที่หนึ่งผมบอกว่า I will wait here I will wait here ผมจะรอที่นี่ เวลาเราใช้สถานการณ์นี้มันสื่อถึงอะไรเอ่ย นึกถึงสถานการณ์สมมุติว่าเราไปเที่ยวห้างกับเพื่อนใช่ไหมครับผม แล้วเพื่อนบอกเฮ้ยขอเข้าห้องน้ำแป๊บนึง ถามว่าเรารู้ตั้งแต่แรกไหมครับว่าเราไปห้างเนี่ยเราจะต้องยืนรอเพื่อนแบบนี้เพราะว่าเดี๋ยวเพื่อนจะขอเข้าห้องน้ำไม่รู้ใช่ไหมมันไม่ได้เป็นอะไรที่เราคาดการณ์ว่าเราตั้งใจจะทำแบบนี้ใช่ไหมครับผม แต่เมื่อเพื่อนบอกว่าขอเข้าห้องน้ำหน่อย เราก็บอกโอเคงั้นเดี๋ยวฉันจะรอตรงนี้นะ เป็นอะไรที่เราตัดสินใจทำณตอนนั้นว่าเอออนาคตตรงเนี้ยสิ่งที่จะทำเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้ เราก็ใช้ I will แบบนี้ได้ ก็สถานการณ์นี้ก็เลยกลายเป็นพูดว่าโอเค I'll wait here โอเค I'll wait here ได้ งั้นเดี๋ยวฉันรอตรงนี้นะ อย่างเงี้ยใช้ได้ อ่ะ สถานการณ์ที่สองอันนี้ผมบอกว่า I'll set the table I'll set the table ก็คือเดี๋ยวฉันจะตั้งโต๊ะ อันนี้อารมณ์แบบเหมือนสมมติเราเดินลงมาจากห้องของเราเราเห็นแม่กำลังทำข้าวเย็นอยู่ อ่าเราก็ถาม oh you're making dinner นี่กำลังทำอาหารเย็นอยู่ I'll set the table เดี๋ยวฉันจะไปจัดโต๊ะอาหารละกัน เดี๋ยวฉันจะไปตั้งโต๊ะอาหารนะ อย่างเงี้ยเราใช้คำว่า I will แล้วก็บวกกริยาได้ในที่นี้ก็คือ set I will set the table I'll set the table เราไม่ได้ตั้งใจ เราไม่ได้วางแผนว่าเราจะทำแบบนี้ตั้งแต่แรกใช่ไหมครับผม แต่เมื่อเราเห็นว่าแม่ทำอาหารก็เลยไปจัดโต๊ะใช่ไหมครับผม มันเป็นสิ่งที่เราตัดสินใจณตอนนั้นว่าเราจะทำอย่างเงี้ยเราใช้ I will โอเคไหมอ่ะหรือมีคนโทรมาหาเราแล้วเราเนี่ยไม่สะดวกใช่ไหมครับที่จะคุยกับเขาเรารับสายแล้วเราบอกเฮ้ยเดี๋ยวฉันโทรกลับนะ เหตุการณ์ยังคงเป็นอนาคตเพราะว่าเราไม่ได้โทรกลับไปแล้วใช่ไหมครับผมเราจะโทรกลับใช่ไหม เป็นอนาคตแบบนี้ ถามว่าเรารู้ตั้งแต่แรกไหมครับว่าในขณะที่เราไม่ว่างจะมีเพื่อนโทรมาเราวางแผนไว้ว่าเราจะพูดแบบนี้อะไรเงี้ยไม่ใช่ไหมมันเป็นอะไรที่เราตอบไปกระทันหันทันควัน เราตัดสินใจณตอนนั้นใช่ไหมครับ เราก็เลยใช้ว่า I'll call you back I'll call you back เดี๋ยวฉันโทรกลับไปนะ อ่าเนี่ยคือการใช้การของการใช้ will ในชีวิตประจำวันของเรานะครับ เพราะฉะนั้นจะเลือกใช้ will ก็ต่อเมื่อให้เราดูว่าเป็นไง เราไม่ได้ตั้งใจที่จะวางแผนสิ่งสิ่งนี้ไว้ แต่เราเป็นไงครับ ตอบไปตามธรรมชาติเป็นการ ทำปฏิกิริยาต่อสถานการณ์ที่เราเห็นอยู่นั่นเองเนาะ ต่อมานะครับผม เราใช้ will เพื่อที่เราจะขอให้ใครทำอะไรให้เรา อย่างเช่นอันนี้ Will you pass my message to Mary? Will you pass my message to Mary? คุณจะช่วยส่งข้อความของฉันเนี่ยให้กับ Mary หน่อยได้ไหม ก็เป็นการขอความช่วยเหลือ ประโยคถัดมา I'll always remember you. I'll always remember you อันนี้เป็นเหมือนการบอกสัญญาใช่ไหม ผมเนี่ยจะจำคุณไปตลอดในเชิงว่าผมจะไม่ลืมคุณนะ ผมจะนึกถึงคุณเสมออะไรเงี้ย I'll always remember you แบบนี้ได้นะครับผม อ่ะ ก็เป็นการสัญญาในรูปแบบหนึ่งเนาะ ต่อมาในกรณีนี้เราพูดถึงเงื่อนไขครับผม ก็คือ if clause แบบที่หนึ่งนั่นเองนะครับ อย่างเช่นตัวอย่าง We'll go fishing if the weather is good. We'll go fishing if the weather is good ก็คือเป็นประโยคที่สร้างเงื่อนไขให้กันและกันใช่ปะก็คืออันแรกเนี่ยเอาบอกว่า we'll go fishing เราจะไปตกปลา if the weather is good ถ้าใช่ไหมครับผม ถ้าสภาพอากาศมันดี แปลว่าถ้าสภาพอากาศไม่ดีก็จะไม่ไป แต่ถ้ามันดีเราก็จะไป We'll go fishing if the weather is good แบบนี้ได้ ต่อมาตัวอย่างที่สอง If you study, you'll pass the exam. ในที่นี้คำว่า study ไม่ได้แปลว่าเรียนนะ แต่มันแปลว่าอ่านหนังสือได้นะครับ If you study ถ้าคุณอ่านหนังสือ you pass the exam คุณก็จะสอบผ่านประมาณนี้เนาะ ก็คือเป็นเงื่อนไขของมันใช่ไหม ถ้าสิ่งหนึ่งเกิดขึ้น อีกสิ่งหนึ่งก็จะเกิดขึ้นตาม แต่อย่าลืมนะ มันเป็นการพูดถึงอนาคตนะครับ ว่าอนาคตสิ่งนี้ก็จะเกิดขึ้น ถ้าสิ่งนี้เกิดขึ้น อนาคตสิ่งนี้ก็จะเกิดขึ้นนะครับผม โดยโครงสร้างของ if clause แบบที่หนึ่งเนี่ย มันคือ อ่ะ ตั้งใจจดนะครับ if บวกประธาน บวกกริยาช่องที่หนึ่ง ถ้าประธานเป็นเอกพจน์อย่าลืมนะครับว่ากริยาก็ต้องเติม s ด้วยนะครับ If you study ในที่นี้เราใช้ you ใช่ไหม study ก็เลยไม่ต้องเติม s ไม่ต้องเติมอะไร ส่วนถัดมานะครับผมก็จะเป็น comma ถ้าเรา if ขึ้นนะก็จะมี comma ก่อน หลังจากนั้นก็จะเป็นประธานบวก will บวกกับกริยาที่ไม่ผัน เพราะว่า will ต้องตามด้วยกริยาที่เป็น infinitive ใช่ไหมอ่ะทวนอีกรอบนะครับ if บวกประธานบวก verb ช่องหนึ่ง ในกรณีที่ประธานเป็นเอกพจน์กริยาต้องเติม ses ส่วนถัดมามี comma แล้วส่วนถัดมาก็จะเป็นประธานบวก will บวกกริยาที่เป็น infinitive ก็คือไม่ผันไม่เปลี่ยนแปลง สลับไปมาได้นะ จะสังเกตว่าในประโยคแรกเนี่ย ประโยคด้านบนเนี่ย ผมเอาประธานบวก will บวกกริยาที่เป็น infinitive ขึ้นก่อน แล้วหลังจากนั้นก็มี if มาต่อท้ายใช่ไหม อันนี้ไม่ต้องใส่ comma แต่ถ้าจะเอา if ไปด้านหน้าต้องมี comma คั่นนะครับ โอเค หวังว่าน่าจะเข้าใจนะครับผม ถึงตรงนี้ถ้าใครงงนะครับผม พิมพ์บอกไว้ในคอมเมนต์หน่อยนะครับว่างงตรงไหนนะครับผม จดโครงสร้างประโยคตรงไหนไม่ทันพิมพ์บอกไว้ในคอมเมนต์เลยนะ เราจะมาตอบให้นะครับผม ต่อมาคือการใช้ would บ้างครับผม would เนี่ยเราจะใช้บอกถึงหนึ่งเลยนะครับ มันเป็นอดีตของ will ได้ ก็คือเป็นการพูดถึงอนาคตที่เป็นอดีตอ่ะฟังดูงงหน่อยแต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวจะอธิบายเพิ่มเติมให้ว่ามันคืออะไรนะ อันที่สองนะครับ มันทำให้ประโยคมันสุภาพขึ้นครับผม แต่เมื่อกี้ที่เราดู will คือการที่เราจะขอให้ช่วยเนี่ย เราจะใช้ will ได้ แต่ว่า would จะทำให้ประโยคของเราสุภาพขึ้นครับผม อันถัดมาคือเป็นประโยคเงื่อนไขแบบที่สองกับแบบที่สามเนาะ อ่ะอันนี้คือหลักๆของมันนะครับ เป็นแบบนี้ อ่ะ ต่อมาไปลองดูตัวอย่างของอดีตที่เป็น will กันครับผมว่ามันคืออะไร เป็นอนาคตที่เป็นอดีต เออมันจะสับสนไปไหนวะเนี่ย <laughs> อ่ะ ถัดมานะ มาลองดูตัวอย่างตรงนี้ เช่นที่หนึ่งนะครับผมเขาบอกว่า Anne said she would come Anne said she would come อย่าลืมว่าถ้า will มันบวกด้วยกริยาที่เป็น infinitive would เองก็ต้องบวกกริยาที่เป็น infinitive เหมือนกัน ก็คือ infinitive คืออะไรนะ กริยาที่เป็นไง ไม่ผันไม่เปลี่ยนแปลงใช่ไหมครับผม เพราะฉะนั้นเวลาเราใช้งาน would กริยาที่ตามหลังมันก็ต้องไม่ผันไม่เปลี่ยนแปลงเช่นเดียวกันนั่นเองนะครับผม อ่า ถึงตรงนี้ไม่งงนะครับ อ่ะ กลับมาตรงนี้ใหม่ Anne said she would come อ่ะ ตอนนี้ลองนึกถึงเหตุการณ์เมื่อวานก็ได้ อ่ะ เป็นเหตุการณ์เมื่อวานนะครับผม อ่ะ จินตนาการตามผมนิดนึงนะ เล่นกันสักนิดนึงนะ จะได้เข้าใจเหมือนกันนะครับ นึกถึงเหตุการณ์เมื่อวาน อ่ะ เรายืนอยู่นะครับผม แล้วก็แอนยืนอยู่ข้างๆเราใช่ไหมครับผม แล้วเราบอกแอนว่าเนี่ยพรุ่งนี้โอเคบ้านเราเนี่ยจะจัดงานปาร์ตี้ อ่ะ โอเค วันนี้เราอยู่เมื่อวานนะ เรานึกถึงอย่างนี้นะ แล้ววันรุ่งขึ้นเนี่ยจะมีงาน แอนก็บอกเราว่า เออ ฉันจะไป เราชวนแอนแอนแอนก็ตอบตกลงตรงนั้นใช่ไหมครับ เป็นการมีปฏิกิริยาต่อสถานการณ์ที่เขาไม่ได้วางแผนไว้ เขาก็จะพูดว่า I will go ใช่ไหมครับผม ฉันจะไปนะ I will come to your house ฉันจะมาบ้านเธอนะ อะไรแบบนี้ก็ว่าไป อันนี้คือเมื่อวานใช่ปะพอเหตุการณ์เปลี่ยนมาเป็นวันนี้ละ สิ่งที่เกิดขึ้นไปเมื่อวานก็เป็นอดีตใช่ไหมครับ ตอนนี้พอเราพูดถึงสถานการณ์เนี้ย มันก็ต้องพูดในมุมมองที่เป็นอดีตใช่ไหมครับผม เพื่อนเรามาถามเราว่า อ้าว แอนล่ะไปไหน เราก็บอกได้ว่า อ๋อ เขาอะบอกฉันนะว่าเขาอะจะมา แต่ว่าสิ่งที่เขาบอกเราไปมันผ่านไปแล้วใช่ไหม ณ วันที่เขาบอกอะมันเป็นอนาคตก็คือเขาจะมา แต่วันนี้วันที่เราเล่าถึงสถานการณ์ แต่วันนี้วันที่เราเล่าถึงสถานการณ์นี้ เหตุการณ์นี้มันเป็นอดีตไปเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับผม มันก็เลยเข้าเงื่อนไขคือเป็นอนาคตที่ถูกพูดถึงไว้ตั้งแต่อดีต เราย้อนกลับไปหาอดีตนั้นๆ เราเลยเล่าให้มันเป็นอนาคตในการใช้ would นั่นเอง ประโยคนี้ก็เลยบอกว่า Anne said she would come เมื่อวานอ่ะสมมุติเราเพิ่มเวลานะ เพิ่มเวลาไปว่า yesterday Anne said she would come เมื่อวานน่ะแอนน่ะบอกกับฉันใช่ไหม said เป็นอดีตใช่ปะเขาพูดว่า she would come เขาอะจะมานะ มันคืออนาคตที่พูดไปแล้วตั้งแต่อดีตนั่นเอง โอเคนะ ไม่งงนะ หวังว่าจะช่วยได้นะครับผม อ่ะ ต่อมาอีกสักตัวอย่างหนึ่ง ประโยคนี้บอกว่า We had a terrible night. The baby wouldn't go to sleep. We had a terrible night. The baby wouldn't go to sleep. อ่ะความหมายของประโยคนี้นะครับก็คือเราเนี่ยเจอกับคืนที่มันแย่หรือเลวร้ายนะครับ ถ้าพูดง่ายๆคือมันก็ผ่านไปแล้วนะครับน่านึกถึงเมื่อวานก็ได้เหมือนเดิม เมื่อวานเนี่ยเราอ่ะเจอกับคืนที่มันแย่มากๆเลย เพราะว่าอะไรหรอ The baby wouldn't go to sleep ก็คือตัวเด็กตัวน้องเนี่ยตัว baby เนี่ยไม่ยอมหลับสักทีใช่ไหมครับผม เหตุการณ์ที่เราเล่าอยู่มันผ่านไปแล้วใช่ไหมครับผม เราจะไม่ได้บอกว่าเป็น will แล้ว เพราะว่ามันไม่ได้เป็นว่าเขาจะทำอะไรในอนาคต แต่เมื่อวานสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยก็คือน้องเนี่ยไม่ยอมจะนอนเลย ก็คือแบบไม่ยอมหลับสักที อย่างเงี้ยเราก็ใช้เป็น the baby wouldn't go to sleep ถ้าเราไปพูดว่า the baby will not go to sleep อันนี้คือเราบอกคนอื่นว่า จากตอนนี้เป็นต้นไปในอนาคตเนี่ยน้องจะไม่ยอมหลับหรอกใช่ไหมครับผม the baby will not go to sleep อันนี้คือเป็นอนาคต แต่สิ่งที่เราเล่าอยู่คือเมื่อวาน เมื่อวานอะตอนที่เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นน่ะน้องไม่ยอมนอน คือมันคืออนาคตของเมื่อวานใช่ปะเออ ประมาณนี้ อ่าหวังว่าจะช่วยได้นะครับกับการใช้คำว่า would นะครับตรงนี้ ถ้าใครงงลองกอกลับไปดูอีกสักรอบหนึ่งนะครับ โอเค ไปดูอันถัดมานะครับ เราทำให้ประโยคที่เราขอความช่วยเหลือกับใครเนี่ยให้มันสุภาพขึ้นได้นะครับ อย่างเช่น ถ้าเราเสนออะไรให้กับใครสักคนหนึ่ง Would you like some juice? Would you like some juice? อย่างนี้ได้ แทนที่เราจะไปบอกว่า Do you want some juice? เราก็ถามเป็น Would you like some juice ได้นะครับ มันทำให้ประโยคมันสุภาพขึ้นนั่นเองนะครับผม แทนที่เราจะถามว่า do you want เราถามเป็น would you like ได้ครับ อันนี้เท่ากันนะครับสองประโยคนี้ Do you want กับ would you like ในบริบทของการเสนอของให้มันเท่ากันนะ แต่แค่ would you like จะสุภาพกว่า แต่ในกรณีบางอย่างมันไม่จำเป็นต้องเป็นเกี่ยวกับ do you want หรือ would you like ใช่ไหมครับผม อ่า อันนี้ would you like นี่มันต้องคู่กันเท่านั้นนะ มัน would you อย่างอื่นไม่ได้นะในที่นี้นะ ถ้าเราจะเสนออะไรให้ใครอ่ะ would you like เท่านั้นนะ แต่ในกรณีถัดมาคือถ้าเราอยากจะบอกให้ช่วยทำสิ่งสิ่งนี้ให้เราหน่อย อย่างเช่น Would you open the window for me? Would you open the window for me? คุณช่วยเปิดหน้าต่างให้ฉันหน่อยได้ไหม คือเราขอให้ใครทำอะไรให้เราใช่ปะแทนที่เราอยากจะไปบอกว่า will you open the window for me อย่างเงี้ย ก็ใช้ would มันจะสุภาพกว่า will นั่นเองอ่ะตรงนี้มีแค่นี้เลยในการทำให้มันสุภาพขึ้นนะครับ อ่า ต่อมา ในกรณีนี้คือการใช้ if clause นะครับผม อ่า if clause แบบที่เราพูดถึงตรงนี้ผมจะเอาแค่ตัว if clause แบบที่สองนะครับ จะได้ไม่งงนะ แบบที่สามมันค่อนข้างซับซ้อน เดี๋ยวต้องเสียเวลาอธิบายยาว ก็เอาแค่ สอง ก็พอ จะได้รู้ว่า would มันใช้แบบนี้คือ หนึ่ง ตัวอย่างนะครับ I wouldn't do that if I were you.
I wouldn't do that if I were you. ถ้าฉันเป็นแก ฉันคงไม่ทำแบบนั้นนะ I wouldn't do that if I were you อย่างนี้ได้นะครับ ก็คือฉันจะไม่ทำแบบนั้นนั่นเอง ก็ในกรณีนี้เราพูดถึง if clause แบบที่สอง ต้องการจะสื่อความหมายในเชิงว่า สิ่งที่อยากให้เป็นในปัจจุบัน แต่มันเป็นไปไม่ได้ มันไม่มีทางที่มันจะเกิดขึ้น เพราะว่าเงื่อนไขนี้มันเป็นการพูด over มันตีต่างเอาอะมันไม่น่าจะเกิดขึ้นได้ใช่ไหมครับ การใช้ would เนี่ยมันสื่อความหมายในเชิงนี้ได้ มันคือการมโนชนิดหนึ่งการตีต่างออกมานั่นเอง อย่างเช่นอันเนี้ย I wouldn't do that if I were you ก็ถ้าฉันเป็นแกฉันคงไม่ทำ แต่เป็นไปได้ไหมที่เราจะไปเป็นเขา เป็นไปไม่ได้เนาะ เราได้แต่คิดเอาเองมโนเองตีต่างเอาเองว่าเออถ้าเราเป็นเขา ถ้าเราไปยืนในสถานการณ์เขาอะเราคงไม่ทำหรอกนะ อะไรแบบนี้ ในที่นี้บังคับเลยนะครับว่า I were you I ต้องใช้คู่กับ were ในสถานการณ์แบบนี้นะครับ เนื่องจากว่ามันเป็น if clause แบบที่สอง มันบังคับไว้ ไม่ใช้ was ให้ใช้ were แทน บังคับ คิดง่ายๆว่ามันคือข้อบังคับ ไม่ต้องหาเหตุผลว่าเพราะอะไร มันบังคับมาแบบนั้น จบ โอเคไหม ถัดมาอันที่สอง If I had money, I'd buy a new car. If I had money, I'd buy a new car. ก็ถ้าฉันมีเงิน ฉันจะซื้อรถคันใหม่ แต่เป็นไง มีเงินไหม ไม่มี มโนเอาไงว่าถ้ามีขึ้นมาก็จะทำแบบนี้ใช่ไหมครับผม แต่เราไม่มี เราก็เลยทำไม่ได้ คิดง่ายๆเลยครับผม if clause แบบที่สองเนี่ย โครงสร้างของมันนะครับ พร้อมจดนะ if บวกประธาน บวก verb ช่องสอง if I had มันก็เลยเป็น had had ที่เป็น verb ช่องสอง if I had money ถ้าฉันมีเงิน if บวกประธานบวก verb ช่องสอง หลังจากนั้นมี comma ส่วนถัดมาก็จะเป็นประธานบวก would บวกกริยาที่เป็น infinitive โอเคเนาะ จะทำแบบปฏิเสธก็เติม not ไปแบบด้านบนได้นะครับผม โอเคนะครับผม อ่ะ เพิ่มเติมนิดนึง had ไม่ได้อ่านว่า had โอเค ไม่ใช่ had นะครับผม มันอ่านว่า had had นะครับผม โอเคเนาะ ต่อมานะครับนี่คืออันที่สี่นะครับที่พูดถึงเรื่องของการติต่างนะครับ ก็คือเราไม่รู้นะ อันนี้ไม่ได้เป็นเรื่องที่เราพูดถึงเหตุการณ์เงื่อนไขนะครับ แต่เราพูดถึงการคาดเดาอะไรสักอย่างหนึ่งที่เราเองก็ไม่ได้มั่นใจใช่ไหมครับ เราตีต่างเอาเอง เรามาโนเอาเองว่ามันน่าจะเป็นแบบนี้ได้ เราก็เลยใช้ would ในสถานการณ์แบบนี้ได้ อันนี้เพิ่มให้นะครับผมเป็นสไลด์พิเศษกันละกันอะตัวอย่างสถานการณ์อย่างเช่นอันนี้ It would be very expensive to stay in a hotel. It would be very expensive to stay in a hotel. มันคงต้องแพงมากแน่เลยถ้าเราจะไปพักโรงแรม ก็นึกถึงอารมณ์แบบเวลาเราจะไปเที่ยวต่างจังหวัดไปเที่ยวช่วงหน้าไฮอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็แบบถ้านอนโรงแรมนี่น่าจะแพงนะ เราก็ไม่ได้มั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมครับว่ามันจะเป็นแบบนี้เราก็ตีต่างเอา เราก็มโนเอาใช่ไหมว่ามันมันคงจะเป็นแบบนี้ได้ความเป็นไปได้แบบนี้มันคงสูงใช่ไหมครับผม เราก็พูดแบบนี้เป็น it would be very expensive อย่างนี้ใช่ไหมครับผมก็คือมันคงแพงอะถ้าไปพักโรงแรม อีกสักตัวอย่างหนึ่ง Why don't you invite Mary?
Why don't you invite Mary? ทำไมไม่ลองชวน Mary ล่ะ I'm sure she'd come. I'm sure she'd come. ผมมั่นใจนะว่าเขาน่าจะมา ถามว่าเรารู้จริงๆไหมว่าเขาจะมา ไม่รู้ใช่ไหมครับผม แต่เรามั่นใจว่าโอกาสที่มันจะเป็นแบบนี้ได้สูง เรามโน เราติต่างเอาเองใช่ปะ I'm sure she'd come แบบนี้ได้ โอเค หวังว่าจะไม่งงนะครับผมอ่ะสำหรับใครก็ตามนะครับผมที่มีคำถามอะไรสงสัยตรงไหนนะครับ สามารถที่จะทิ้งคำถามไว้ในช่องคอมเมนต์ได้เลย ส่วนใครมีบทเรียนอะไรที่อยากจะให้ผมทำเป็นพิเศษนะครับผม สามารถที่จะแนะนำเข้ามาทางช่องคอมเมนต์ได้เช่นกันนะครับผม เผื่อใครมีข้อสงสัยในบทเรียนอันไหนที่ยังไม่ได้ทำเนี่ยก็จะได้ทำให้ได้นะครับ สำหรับวันนี้ ESE แล้ว Tutor Word ก็ต้องขอลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะครับผม อย่าลืมนะครับกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับ บทเรียนดีๆแบบนี้มาแล้วจะได้ไม่พลาดกันนะครับผม แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนนะครับผม ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ